เดี๋ยวบางไลฟ์สดให้บังจูก่อน ฮะ เออ มาดูครับ ใครไปเนี่ย นี่ครับมาดูช่างไหมลาดพร้าวครับนูโว สวัสดีครับทุกคนดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนที่ติดตามบังจูอยู่ มาดูนูโวช่างไหมลาดพร้าวครับผม เอ้บังจูกันรอบครับ สำหรับคนที่ติดตามอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีโอท็อปน้องมาสิบสี่ไหม ช่างต้นยังไม่เห็นเลยครับผม หกสิบฟุตหนึ่งห้าครับ ร้อยเมตรสี่เจ็ด มาดูสองร้อยเมตรกันสองร้อยเมตรเจ็ดเจ็ดครับ อันนี้รถใครไม่รู้นะครับแต่น้ำโมขี่ มาดูน้ำโมขี่ครับ มาดูหกสิบฟุตหกสิบฟุตหนึ่งแปด ร้อยเมตรห้าห้าครับ สองร้อยเมตรตัดที่แปดแปดนี่สุลต่านซอยปูนแจ็คอยู่ไหนโอ้หายเงียบไปนะไม่มาสนามเลยอ่ะ มึงจูนี่ใครอ่ะ
มีคนดูอ่ะ
สิบห้าคน
สิบห้าคนเอง
สิบหกคนเนี่ยเพิ่งจะขึ้น
แชร์ด้วยบอกคน
สุลต่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บังจูหน่อยนะครับ
แล้วจะพาเธอไปถ่ายใน TikTok
เดี๋ยวถ้าพลาดท่าบังจูบอกเดี๋ยวจะถ่ายใน TikTok ให้นะครับ TikTok รู้สึกว่าจะไม่ปิดกั้นนะครับในนี้รู้สึกคนมันปิดกั้นนะครับบังจูมาไหมนี่ครับผมถามหา มาครับผม บังจูมานะครับ ข้ามแคบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆเราจะได้ดูนะครับวันนี้ที่สี่คอรถเยอะนะครับฝนไม่ตกนะครับอากาศดีนะครับ สวัสดีครับบางต่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้หกสิบฟุตหนึ่งหกครับร้อยเมตรสี่ห้า ยกไปแล้วครับนี่ครับมาดูรถช่างแทนนะครับชักยาวคันนี้ บอลนครนายกคุมคันเร่ง สวัสดีนะครับทุกคนดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาดูรถช่างแทนนะครับคันนี้ชักยาวครับจะวิ่งเท่าไหร่ ทำเวลาไว้ดีมากนะครับคันนี้ ใครที่เป็น เอฟ ซี บังจูครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ไปแล้วครับ เอส เค หนึ่งสี่ห้าครับหกสิบฟุตร้อยเมตรสี่หนึ่งแรงชิบหายสองร้อยเมตรหกห้ายกก่อนนิดนึงนะครับ มาดูอาร์มระยองออกระยำนะครับอาร์มระยองออกระยำนะครับ โอ้โห นี่นะครับแชมป์ เอ็น จี โอ พันเมตรคนที่แล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับเขาขอนะครับ เอ็น จี โอ นะครับท้ายนรกแหบบางใหญ่นะแหบนะครับ นะแหบรอไปนะครับพันเมตรสวัสดีนะครับสามสามคนดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้มึงจูด้วยครับ
มีสาวมาดูวะ
ไม่ค่อยเห็นเลย มาดูอาร์มระยองครับ
บอกเวลาเดี๋ยวพุทธไปด้วย
มาดูสิฟุตหนึ่งห้าสี่ครับถือว่าดี ดีเลยแหละโอ้ยกไปแล้วครับไม่รู้เป็นไรครับ รถลอยนะครับ บังจูรั่วไหม <laughs>
เอตัวขี่เงินล้านตัวขี่เงินล้าน
บังจูรั่วไหม
พี่เอพี่เอ
นี่นะครับ หกสิบฟุตหนึ่งเก้าครับอัดคลองสิบสาม ร้อยเมตรห้าแปด สองร้อยเมตรเก้าสอง มาดูเวลาสี่ร้อยก่อน สิบห้าศูนย์ครับ
พี่เอย้ายผมพูดบ้างนะพี่เอ
วันนี้ตัวขี่อยู่นี่หมดนะครับรถจะไปไหนเสีย หกสิบฟุตหนึ่งหกครับหนึ่งหกหนึ่ง ร้อยเมตรสี่ห้าเจ็ด สองร้อยเมตรเจ็ดหนึ่งครับถือว่าดี
ไอ้คนดูเริ่มเยอะแล้วอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ พี่น้องสายแว้นจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้คลองสี่อากาศดีครับฝนไม่ตกแท็กเหนียวหนึบเลยครับ มาได้นะครับมาได้ มาดูพงสุพรรณขั้วแอเอสกันบ้าง
ไอ้มีสายเขียวมาดูป่ะวะ มีสายเขียวว่ะสายเขียวมาดูมีบ้างเปล่าคอมเมนต์หน่อยดิสายเขียวอ่ะ
พงสุพรรณร้อยเมตรหกสิบฟุตหนึ่งหก ร้อยเมตรสี่แปดหนึ่งครับ สองร้อยเมตรเจ็ดห้าสี่ ยกไปแล้วครับ มาดูอีป๊อปอีป๊อปโคตรแรง อันนี้รถพี่บอยป่ะพี่บอลขี่อยู่
น้อง
รถพี่อองเหรอ
เฮ้ยแม่คอมเมนต์อะไรความเห็นมันไม่ขึ้นวะกดไอ้มันไม่เห็นมีไลค์มีอะไรเลยวะ
ไม่รู้
กด
คนคนไม่ค่อยกดมั้ง
กด กดหัวใจบอกกดหัวใจ
ใครที่ดูอยู่นะขอมึงจูบอกขอคนละดวงขอหัวใจหน่อยครับรู้สึกว่าจะเงียบเหลือเกิน
มันไม่มีอะไรขึ้นเลยวะ
<laughs>
โทรศัพท์กูพังหรือเปล่าวะ
มึงจูแปลกใจครับขอคนละหัวใจครับเงียบเลย
เฮ้ยมีนี่หว่าเออ
มันมีแต่มันมีน้อย
โอ้กดให้มั่งเลยวะ เหนื่อยด้วย
<laughs>
กูดูดเนื้อก่อน ลมไม่ดีนะ
แป๊บนึง ไปแล้วครับ รถช่างอ๋อง หกสิบฟุตหนึ่งห้าร้อยเมตรสี่สาม วันนี้เรามาดูเวลาซ้อมรถสวยๆเลยนะครับเวลาซ้อมสวยๆเลยนะครับตัวขี่อยู่นี่หมดนะครับ คลาสเออยู่สามคนเลยนะครับบอกได้เลยใครมีรถต้องการซ้อมมาเลยครับโอ้สายเขียวทั้งใจสายเขียวครับ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องสายเขียว มึงจูไปแล้ว มาดูอาร์มระยองกันครับ กับช่างเก่งลำแดง มาดูอาร์มระยองเอ้ยเอ้ยมาแน่เลยเว้ยสุลต่านซอยปูนขอบคุณครับ
ไอวีกลัวเมีย
โอ้โหมีกลัวเมียเสียเลยมึงฮิน โอ้โหมาดู
นี่อีกมือนึงก็จะไลฟ์สดอีกมือนึงก็จะคุยกับเมีย
มาดูแบงค์บุญหอนะครับ โอเคนะครับโอเค โอ้ เท่หนึ่งสี่แปดครับ มาดูอาร์มระยองครับอาร์มระยอง มึงจูได้ล้อยัง ยังเลยครับนะครับมึงจูยังไม่ได้เลยครับ
วันนี้ขออนุญาตเลิกสี่ทุ่มตรงนะครับสี่ทุ่มตรงนะครับ
สวัสดีนะครับแม่บางใหญ่สวัสดีนะครับนะ อามระยองกับช่างเก่งลำแดงครับหนึ่งห้า ร้อยเมตรสี่สาม สองร้อยเมตรหกแปดยกไปแล้วครับ นี่ครับบางทีของสิบสี่ก็มานะครับนี่ครับบอลนครนายกครับ มาดูช่างไหมกันครับ สวัสดีนะครับหกสิบสองคนดูนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้องสายแว้นหรือว่าพี่น้องตามอู่ทั้งหลายนะครับจะได้รับชมนะครับ เวลาสวยๆเลยนะครับวันนี้ช่างไหมครับผมไปแล้ว โอ้สิบฟุตหนึ่งแปด มีสิบสี่ศูนย์ เฮ้ยสิบสี่หนึ่ง โอ้โหสิบสี่สองเลยหลุดเลยครับเวลา สวัสดีเจ็ดสิบคนดูนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บังจูหน่อยครับ วันนี้แท็กเหนียวตึบนะครับเพิ่งยังถูกขี้ยางให้นะครับ วันนี้ได้เหงื่อเลยนะครับ วันนี้ได้เหงื่อเลยนะครับ มาดูแบงค์เทวลิตกันครับกับรถช่างหนุ่มทรัพย์เจริญครับ โอ้โห ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับสำหรับ เอฟ ซี บางจูนะครับนี่ครับช่างหนุ่มทรัพย์เจริญนะครับใครเป็น เอฟ ซี นะครับ นี่ครับรถช่างเอกหนองแฟบนะครับ วันนี้ก็รถมาไล่อีกเช่นเคยนะครับช่างเอกหนองแฟบนี่ตองหน้าเตรียมไว้อยู่ ใครต้องการเห็นเวลาคาดมือคาดตีนดีๆมาได้เลยครับ โอ้โหเป็นอะไรครับออกไม่ได้ครับ เลื่อนหรือเปล่า แบงค์เล็กนะครับแบงค์เทวลิต ขอบคุณนะครับทุกไลค์นะครับทุกแชร์นะครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ นี่ครับรถช่างอ๋องเมืองตราดนะครับ เอ็น จี โอ ที่ผ่านมาน่าเสียดายมากครับช่างอ๋อง เอฟ ซี เลยครับผมนี่ เอฟ ซี ช่างอ๋องทั้งใจเลย มาดูอัดของ สิบสี่ครับกับป๊อปคันนี้ ป๊อปอีป๊อปอีป๊อป โอ้สิบฟุตดีครับหนึ่งเจ็ด ร้อยเมตรสี่เก้า สองร้อยเมตรเท่าไหร่เจ็ดเก้า เวลาตัดที่สิบสามหนึ่งหัวแรงครับ หน้าดำ
ว่าไงอ่ะ
หน้าดำ ไปนะครับ ช่างอ๋องเมืองตราด หกสิบฟุตหนึ่งสี่ ร้อยเมตรสี่สองโอ้โหสองร้อยเมตรหกหกครับยกไปแล้วไปอาบน้ำบ้าป่ะแล้วไปอาบน้ำตอนนี้ เฮ้ย ถ้าไปอาบน้ำตอนนี้บ้าไปแล้ว อ๋อหนูไปอาบน้ำเหรอ โอเคโอเค เสร็จแล้วโทรมาด้วย ดีมากใช้ภาษามือได้ดีมาก โอเคโอเค รักนะรู้ป่ะคิดถึงด้วย บ๊ายบาย นี่ครับเรามาดูพงสุพรรณนะครับ สวัสดีนะครับหกสิบห้าคนดูนะครับ เอฟ ซี บางจูทั้งใจขอบคุณครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ พี่น้องสายแว้นจะได้ไม่พลาดนะครับ นี่บางจูถามทรงได้ไหมครับขอคอมเมนต์หน่อย <laughs> ส่งไม่ให้แต่ใจแล้วครับแบบนี้ มาเนี่ยวัยรุ่นทรงเชงครับมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับเจ็ดหกสิบเจ็ดคนดูนะครับ แน่ถามว่าได้ล้อยังบอกยังไม่ได้ บอกแล้วฮะ ดูอยู่ว่าไม่รู้ เรามาดูพงสุพรรณนะครับ กับโซนิก ทรงเตี้ย โอ้โหหนึ่งสี่แปดครับเย็ดเค แต่ว่าวครับว่าวครับว่าวเกียร์ครับ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับเจ็ดสองคนดูนะครับ และขอบคุณทุกไลค์นะครับฮะเจ็ดสองคนดูเองเจ็ดสอง
สองเองเดี๋ยวเที่ยวถ่ายแม่งเอง
<laughs> เหมือนมันปิดกั้นไงไม่รู้ มาดูแบงค์เทวลิสหรือแบงค์เล็กนะครับกับรถช่างหนุ่มทรัพย์เจริญ ช่างหนุ่มทรัพย์เจริญ เหมือนลื่นครับผม สองศูนย์ ลื่นครับออกไม่ได้ครับ มาดูอาร์มระยองครับผม มีคันนี้รถใครอ่ะ รถใครอ่ะ มาดูอาร์มระยองกับวิกเตอร์ครับ หนึ่งหกครับ อาร์มระยอง ร้อยเมตรสี่เจ็ดสามสองร้อยเมตรเจ็ดสี่สี่
แล้วไปจับไก่นะ จับมอไซค์เหรอ
สี่ร้อยสิบเอ็ดเก้าครับยังไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้
บอกว่า
นี่ครับวัยรุ่นทรงเชงนะครับกับบอลนครนายกนะครับ ช่างเอกหนองแฟบ วัยรุ่นทรงเชงครับ ไปแล้ว หกสิบฟุตหนึ่งแปดห้าห้าครับวัยรุ่นทรงเชง ร้อยเมตรห้าหกหกหกเลยครับโอ้โหเลขสวยชิบหาย สองร้อยเมตรเก้าเท่าไหร่นะดูไม่ทันโอเค ยกไปแล้วครับ มาดูน็อตนอนน้อยสวัสดีนะครับ แปดสิบสามคนดู ภูลินบัวตูมใครอะบัง ภูลินบัวตูมอะ อะไรไม่รู้ได้เลยอะไรไม่รู้ เอฟ ซี บังจูครับ เอฟ ซี บังจู แป๊บนึงครับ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 ใครวะใครจอดอะไรเล่นวะ ไอบอลเหรอไอบอลเหรอ สวัสดีนะครับแปดเจ็ดสิบแปดคนดูนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับโอ้โหได้ น็อตนอนน้อยครับออกไม่ได้ ตองหน้าเตรียมครับกับ แอล อี ดี สีชมพูหวานแหวววิแววจ๋า บางทีมัสลามอะไรกุ้มครับโอ้โห ไม่มาเลยชักยาวบางทีต้องมาแล้วบางที ต้นไม้ที่บังให้ไปสวยมากครับอิทธิ ตอนนี้แตกแล้วแตกแล้วใบกำลังบาน เดี๋ยวไปเอาอีกครับบางจูบอกเดี๋ยวไปเอาอีก ไอ้ต๋องไปแล้วครับ แอล อี ดี หกสิบฟุตหนึ่งแปดห้าเจ็ด โอ้โหร้อยเมตรห้า
แปดศูนย์
โอ้โห นี่ครับยุคแปดสิบเลย ยิ่งกว่าเก้าสิบนะครับนี่ลึกกว่าเก้าสิบนะครับตรงนี้ นี่ครับช่างไหมลาดพร้าวนะครับ โอ้โหเลื้อยเป็นงูเลยครับอ้าวข้ามเลนไปแล้วเอ้ย แม่งเอาอ่ะ
เอ้ยใจกูวาย
ผมอยู่ กับอู่พี่ป๊อกอ่ะอ๋อครับผมขอบคุณครับ ผมอยู่กับอู่พี่ป๊อกอ่ะ
ไม่ยกเลยนะ รู้ว่าคันเร่งค้างไอ้
<laughs> พาใจหายใจคว่ำนะครับถึงกับอ้อมกลวยกันไปเลย ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเมื่อกี้บอกว่าขอบคุณมากนะครับชนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ารถใหญ่เยอะนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรพลาดพลั้งเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะสำหรับรถซ้อมนะครับได้เห็นเวลาดีๆแน่นอนนะครับ มาดูนูโวครับสำหรับช่างไหมลาดพร้าว เวลาจะดีไหม แต่คันนี้รู้สึกแรงนะครับ โอ้ หนึ่งหกสามครับ
แรงคันเนี้ย
สี่เจ็ดเอ้ยเจ็ด สองพันเมตรเจ็ดเจ็ดยกไปแล้วครับ มาดูอาร์มระยองครับผมอาร์มระยองสวัสดีนะครับช่างต้นนิมิตใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ วันนี้ไม่เห็นพี่ต้นเลยนะครับ พี่ต้นไม่ได้มาเหรอครับ พี่ต้นมาป่ะไม่ได้มาเหรอ
ก็มาทำคนอยู่
ฮะ
ไปทำ
อ๋อไปทางทะเลเหรอ <laughs> พี่ต้น พี่ต้นเปลี่ยนทางเหรอพี่โอ้โห ไปแล้วอัดทองสาม หกสิบฟุตกดไปที่หนึ่งหก ร้อยเมตรสี่แปดหกครับ สองร้อยเมตรเจ็ดหกห้าแปด สี่ร้อยเมตรตัดที่สิบสองสองนะครับ มาดูอาร์มระยองนะครับกับ เค อาร์ สวัสดีนะครับอ๋อช่างต้นนิมิตใหม่กำลังไปกำลังไปครับผมพี่ครับเดิน มาเลยครับพี่รถน้อยครับพี่ต้นครับรถน้อยครับผม วันนี้โจแต่งตัวรอจัดฮ่า โอ้ยไปดีนะครับ หกสิบฟุตหนึ่งห้าห้าครับ ร้อยเมตรสี่สี่ครับ สองร้อยเมตรหกเก้า เวลาอยู่ที่สิบเอ็ดศูนย์สี่หกครับโอ้ย บังจูไป เดินไปที่แท็กนะครับบังยังบังจูไปไหนไม่รู้บัง ตอนนี้เวลาถังเต็มนะบอกได้เลยนะครับเบียดเบียดกันแอดเลยนะครับสิบเอ็ดศูนย์นะครับ สิบเอ็ดศูนย์สิบเอ็ดหนึ่งนะครับตอนนี้เวลาถังเต็มนะครับ ดูแล้วมันมากครับวันนี้รถซ้อมครับ มาให้ไวเลยนะครับพี่ต้นครับผม รถกำลังน้อยนะครับ โอ้โห หนึ่งห้าสองสองครับออกดีนะครับหนึ่งห้าต้น สวัสดีนะครับเจ็ดสิบเจ็ดคนดูนะครับขอบคุณมากนะครับเจ็ดสิบเก้า ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เผื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องคนไหนพลาดไปนะครับจะได้ดูได้นะครับสำหรับที่สนามคลองสิบสี่นะครับ มาดูพงสุพรรณกับ แอล เอส หกสิบฟุตหนึ่งหกแปด ร้อยเมตรสี่แปดหนึ่ง สองร้อยเมตรเจ็ดห้าโอ้ สิบสองสองครับ
มีคนแล้ว
แม่งปิดกั้นที่ผายเลย
TikTok ดีกว่า
เออเข้า TikTok ดีกว่าต้องไลฟ์ TikTok ว่ะ สวัสดีเจ็ดสี่คนดูนะครับเจ็ดหกคนดูนะครับคนเริ่มล้นแล้วว่ะ
รวยเด้ที่แล้ว ไอ้เหี้ยกับโดนกัน กับชนกัน
ดูบอลนครนายกนะครับ หกสิบฟุตหนึ่งสี่ ร้อยเมตรสี่สอง สองร้อยเมตรหกเจ็ดยกไปแล้วครับ คนดูลดลงแล้ว คนลดแล้ว ไลฟ์ TikTok ดีกว่า ไลฟ์ใน TikTok ดีกว่าคนไม่มีแล้ว ลดแล้วเนี่ย
ลองไปดูใน TikTok ต่อแค่นี้แหละ
เดี๋ยวไปดู TikTok ต่อนะครับฝากติดตามนะครับ TikTok บงจูพันรอบนะครับ ไม่เกินสองนาทีเดี๋ยวเจอกันใน TikTok เลยนะครับ ดีครับผม